ไอ้เก๋มันไม่ใช่ห่างมันก็ตกใจ นึกว่าจะไปชอบใครชอบนี่เอง
ไอ้เก๋
ชอบไอ้ไอ้แป้งเนี่ยไอ้ไอ้รู้จักปะ
ใคร
ไอ้เก๋นะ
เก๋ไหน
ไอ้เก๋ลูกตะโผนน่ะไอ้ชอบ
นี่อะไร
เดี๋ยวลุง
แกล้งมันน่ะ ชื่อแก้มไม่ชื่อแป้งแป้งเออ แป้ง
เออ กูกับพวกนี้กูมาเช็คกล้วยอยู่เนี่ย
เช้า
เออเออ มึงอยู่บ้านไง
ก็เออน่ะขาวทีเดียวไปเลยเปิ้ลแล้วก็ได้
บาร์บีคิวใหญ่หนึ่ง
เอาว่าเลยค่ะ
แล้วก็
จ้างให้ขาวให้หมดเลยบัญชีให้หมดเลย
มะลัก
มาว่านะดูใช่
มะลัก แล้วก็ ยาย
ร้อยถึงก็กลับพรุ่งนี้ไง
กลับพรุ่งนี้
เมื่อวานไปเจอกันตั้งหมาตกใจเลยอ้าวประมวลว่างั้นนะ
อ้วนหิวอ้วน
เอออ้วนเนาะหนูไม่ได้มานานแล้วไปงานไม่อยากจะมา
อยู่ร้านขายไอ้เค้กอะ
เนาะ
เค็มใหญ่สอง
เข็มใหญ่สอง
มีโมที่เพิ่มออกนะเนี่ย
เนี่ยพี่โต๊กดูเขาเนี่ยทำ
เนี่ย
ที่เขย่า
แบบเนี้ย
ยากไว้ห่างเนี่ย
ใช่ไหม ที่เขย่าใช่ไหม
อ่า
เค็มใหญ่สอง
โอ้ยพิมพ์กู กูอยู่มาเก้ในพิมพ์โมเลยเนาะเอง
อ๋อเขย่าแบบนี้เลยใช่ไหม
น่าน่าดูเขา
แย่หายใหญ่ไม่ใช่
ที่เขย่า <laughs>
ก่อนใจผ่าโอ้ย
เขย่ามันก็แตก
เออเออไม่แตกแตกไหมเขย่าอย่างนี้แตกไหม
เป็นไม่แตก
เขย่าปรุงรส
แตก
แตกไหม
มีแตกมั่ง
นิดหน่อยเนาะ
เอาไปกิน
ถ้าเราใส่